สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องจูเนียร์แฟมิลี่นะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ นู่นค่ะ ไปกินนมมาแล้ว พี่บ๊อบแกล้งนอนแล้วพี่บ๊อบ นู่นค่ะ อุ้ย มาถึงเขานอนกันหมดเลย เอ้า พี่บ๊อบก็หลับ พี่บ๊อบก็นอนหลับ ต้นหนาวก็หลับ ทำยังไงเนี่ย จูไม่มีเพื่อนเล่นเลย ทำยังไงทีนี้ พ่อจ๋าก็ยังไม่มา หนูไม่มีเพื่อนเล่นเลยหนาว หนาวตื่นเล่นกับพี่เร็ว ดูค่ะแม่แม่มาถึง มาถึงมาปลุกน้องละ พี่บ๊อบก็หลับ เอ้า แล้วเมื่อไหร่หนูจะหลับเนี่ย เมื่อไหร่หนูจะหลับเนี่ย พี่บ๊อบแกล้งหลับแล้วพี่บ๊อบ ดูดู
อืม
มาเร็วลูก มานอนกับพี่บ๊อบเร็ว นอนกับพี่บ๊อบเร็ว
นอนก่อนล่ะ นอนก่อนจังเล่น
นอนกับพี่บ๊อบก่อนค่อยเล่นเร็ว
เลยพาไปเล่น
เอาเอา เอานอนด้วยกัน พี่บ๊อบแกล้งหลับแล้วพี่บ๊อบ อุ้ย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 ้
โอ ย
อุ้ย จะเหยียบโดนขาพี่รีบยกออกอย่างไวเลย
โอ้ยตาย
อ่ะนั่งนั่งอ่ะพี่บ๊อบนอนแล้วพี่บ๊อบ
นอน
โอ้ยโอ้ย ขยับหน่อยนะพี่บ๊อบ
อืม
อุ้ย เขาจะเหยียบโดนขาพี่บ๊อบเขารีบยกออกอย่างไว โอ้ย
นอนกับนอนกับ
นอนเร็วต้นหนาวก็หลับแล้วเร็ว
นอนกับตีนุ่มมาเลย
อะรับเร็วอ่ะพี่บ๊อบแกล้งนอนเร็ว
นอนละ
เขาไม่เล่นแล้วเขาง่วงนอน พี่บ๊อบง่วงนอน ดูค่ะแม่ทีนี้จะทำยังไง ทำยังไงดีเดี้ย มีแต่คนหลับเลย อ่ะพี่บ๊อบก็นอน ต้นหนาวก็นอน พี่บ๊อบหลับจริงๆหรอ ดู ต่อไปจะทำยังไงทีเนี้ย มารอดูนะคะแม่ว่าน้องจูจะทำยังไง น้องต้นหนาวก็หลับ พี่บ๊อบก็หลับ ดูจะปลุกใครดีเนี่ย
มันปลุกปลุกน้องร้ายน้องนะ
เอาละนอนเร็ว เอาละนอนเร็ว
เอาละเอาดีกว่า
โอ้ ดู ดูค่ะแม่แม่ดูความน่ารัก โอ้ยไม่มีใครเล่นอะนอนนอนนอนถ้างั้น นอนด้วยก็ได้ ดูค่ะแม่แม่ อ่ะนอนด้วยกันสามพี่น้องเลย ดูค่ะ
เมื่อย
โอ้ย
เอาปูนอน
ดูค่ะแม่แม่ ดู อ่ะหลับด้วยกันหมดเลยทีนี้ สรุปแล้วไม่มีคนเล่นด้วยก็เลยนอนด้วยกันเลย ดูความน่ารักค่ะแม่แม่ ส่วนต้นหนาวหลับสนิทเลย พี่หนาวหลับสนิทเลย ปลุกใครก็ไม่มีใครมาเล่นด้วย โอ้ยดูดู หนูนอนดีกว่า เฮ้ยไม่มีใครเล่นเลย ถ้างั้นนอนดีกว่า พี่บ๊อบก็นอน ต้นหนาวก็นอน สามก้อน อ่ะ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  ดูค่ะ
สรุปมาว่ามีใครเล่นเลย
นอน
เอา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  นอนวะไม่ได้ไปไหนหรอกนอนกับตรงนั้น
พี่บ๊อบง่วงเหรอ พี่บ๊อบก็ง่วง โอ้ยดูค่ะแม่แม่ พี่บ๊อบหมุนนอนดีๆลูกเดี๋ยวคอตกหมอน ดูโอ้ยดูดูค่ะแม่แม่ ดูความน่ารัก มีแต่คนมาออดอ้อนพี่บ๊อบเลย พี่บ๊อบกล่อมหลับทั้งสามทั้งสองคนเลย ดู ล่อให้นอนหลับได้ทั้งพี่ทั้งน้องเลยดูค่ะ อุ้ยนอนหลับปุ๋ย นอนหลับปุ๋ยเลย พี่บ๊อบทำได้ยังไงเนี่ยฮะพี่บ๊อบ พี่บ๊อบทำได้ยังไง
ใส่เท้าใส่ไม่อยาก
โอ้ยเป็นนะ นอนนอนค่ะ
เอานั่นไหม
อ่ะนอนแล้วตกใจเสียงน้องหมา อากอดน้องด้วย โอ้
เออนอนโต๊ะ
ยนอนต่อ นอนต่อค่ะ ดูดู แม่นาเป็นห่วง อ่ะนอน ส่วนเจวาอยู่นู่นค่ะแม่แม่ สบายใจเฉิมเลย ตั้งแต่มีคนเลี้ยงลูกให้นี่แบบโอ้ยนางสวยขึ้น มีเวลาดูแลตัวเองดูค่ะ ผิวใสวิบวับเลยตั้งแต่ ตั้งแต่มีคนเลี้ยงลูกให้นี่ เป็นสาวอีกครั้งค่ะแม่แม่คุณแม่ธันวาของเรา หลับปุ๋ยเลย ความน่ารักของ น้องจูนะคะแม่แม่ดู อ่ะนอนลูกนอนเห็นไหมต้นหนาวนอนละ หลับตา หลับตาลูกนอนนอนนอน นอนกับพี่บ๊อบ โอ้ย ดูดู ดูสวนต้นหนาว ต้นหนาวหลับสนิทเลยค่ะแม่แม่ ดูค่ะ
ที่กัด
พี่บ๊อบนอนบ่ลูก พี่บ๊อบนอนเหรอคะ
ยัง
โอ้ย
ก็มือมึง
แม่นบ่ น้องนอนง่าย
มือมึงสักตาย
น้องนอนง่ายไหมพี่บ๊อบ
ไง
น้องนอนง่ายไหมครับ
ไง
โอ้ย ดูควานตัวน้อยค่ะแม่แม่ควานของต้นหนาวกับพี่จู อนาคตเป็นควานของใครพี่บ๊อบ เป็นพี่ควานของใคร
สองคนนี้
ฮะ
สองคนนี้
อ๋อ สองคนนี้เลย ทุกวันนี้เรียกคนแล้ว โอ้ พี่บ๊อบ พี่บ๊อบ พี่บ๊อบจะเป็นควานของใคร พี่บ๊อบจะเป็นควานของใครดี ทั้งสองเลยเหรอ อ๋อ พี่บ๊อบเลี้ยงไหวเหรอ
เลี้ยงสองคนเลย
อะละเลี้ยงไหวบ่
ไหว
เลี้ยงไหวบ่
เลย
โอ้ย พี่บ๊อบบอกว่าเลี้ยงไหวอยู่ ขนาดกล่อมนอนทีละสองเชือกยังไหวเลยใช่ไหมพี่บ๊อบ โอ้ย ดูค่ะ ดู
เป็นช่อง
กล่อมช้างน้อยเก่งไม่แพ้พ่อจ๋าเลยใช่ไหมพี่บ๊อบ สูตรนี้ได้จากไหนมา
ฮะ
สูตรนี้ได้จากไหนมา
เห็ด น่าจะก้มอีก
โอ้ น่าจะกล่อมเอง <laughs> ดูค่ะ อ่ะฝากแม่ๆก่อน ชมคลิปน่ารักน่ารักแล้วทำไง
ชมคลิปน่ารักแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณครับ
โอ้ยิ้มหวานๆก่อน ยิ้มสวยๆ นี่ ชมคลิปน่ารักน่ารักแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะพี่บ๊อบ
บ๊ายบาย เอา นะมุด มุดอีกละถึงกำแพง